ฮัลโหล ก็กราบสวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วย ตอนนี้เรากำลังอยู่ในเกม Tom and Jerry Chase เราจะมารีวิวเด็กแว้นประจำตัวเกม นั่นก็คือเทวดาทอม มาเรามาอธิบาย skill กันหน่อยดีกว่า skill หนึ่ง เรียกมอเตอร์ไซค์ขาแว้นออกมา นี่ชื่อดิฉันตั้งเอง เวลหนึ่งทอมเทวดาจะเรียกมอเตอร์ไซค์แว้นออกมา สามารถแว้นไปด้านหน้า แว้นไปด้านหลัง แล้วก็แว้นขึ้นบน แว้นขึ้นล่าง อืม แล้วตอนที่เราอยู่ในก้อนเมฆเราสามารถเรียกเก้าอี้ออกมาให้หนูนั่งได้ แต่ต้องติดสถานะล้มก่อน แล้วตอนเราอยู่ตรงเมฆสามารถตีหนู stun ได้ อืม การ stun นี่ก็ไม่ต้องใส่จ้ะ เวลสอง เมื่อเราโดนพวกเจกงเจกัน skill หนูที่สามารถ stun เราได้ เราจะไม่ตกจากมอเตอร์ไซค์ อืม และลด cooldown การตีลง ส่วนเวลสามเพิ่มเวลาเวลาในการขี่ มอเตอร์ไซค์ ส่วนส่วน skill ติดตัวเวลหนึ่ง เมื่อหนูปาของใส่ทอมเทวดาจะช่วยเพื่อนช้าลง หกสิบ วินาที ส่วน skill ติดตัวเวลสอง เมื่อเราปาของใส่หนูหรือใช้ skill พิวพินที่แบบว่าสามารถเรียกของได้ปาใส่หนู เราจะได้รับสถานะ ก็คือสถานะเหมือนของทาร่านั่นแหละ ฟื้นฟูเลือดแล้วติดสถานะ สีทองทองอ่ะขี้เกียจบอก ส่วน skill ติดตัวเวลสาม เมื่อหนูปาของใส่เรา เราจะเคลื่อนที่เร็วขึ้น แปด วินาที อืมเคลื่อนที่เร็วขึ้น แปด วินาที มา skill ต่อไป skill พิน เวลหนึ่ง เรียกสิ่งของมาสิ่งของนั้นจะเป็นอะไรก็ได้ จะเป็นพวกเจกง แล้วก็เป็นพวกจาน แล้วก็เป็นพวกอะไรก็ได้อะที่สามารถปาได้ น้ำหอมก็ได้นะ แต่จะไม่สามารถเรียก ลูกก๊อก แล้วก็ พริกไทยได้และระเบิด อืม ไม่สามารถเรียกได้แล้วก็แจกันฟ้า อืม เลเวลที่สอง ก็คือสามารถสร้างสิ่งของได้ปกติ skill เรียกของนี่มันต้องมีของใน map ก่อนนะ มันจะสามารถเรียกได้ อืม แต่เวลสองสามารถสร้างขึ้นมาเองได้ ส่วนเวลสามเมื่อเรียกของจะไม่สามารถตกในสถานะอ่อนแอ มาเรามาเล่นกันเถอะ นี่แดกน้ำยาล้างหุ่นมาละเอาทัฟฟี่ เอาหลุดเหรอ เมื่อกี้ก็ไม่หลุดนะ ทุกคนสังเกตไหมทัฟฟี่มันก็คานอยู่นะ นี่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  skill เด็กแว้นมาละ ขอแว้นแป๊บ นี่แว้นไปหานักสืบ นักสืบ เอา skill แว้นหมด เอ๊ะ เอ๊ะ นักสืบมึงไม่เอะใจหน่อยเหรอ นี่โดนไม้ตีหนูไปซะ นี่เนี่ย อืม เอ้าเม่งติดกูดาวขาต่อไม่ได้นี่เรียกเรียกของได้ โอ้โหเรียกจานอันเดียวนี่มึงต้องเรียกก็ได้มั้ง ปิดประตูอีกแล้วมันทีมหนูนี่มันเป็นอะไรกับการปิดประตูเนี่ย อืม ให้ไล่ฆ่าแม่งมานี่ เอาแก้วก็ไม่โดนอีก มานี่ อืม อันนี้ เมื่อเราอยู่ในเมฆนี่ เราจะขึ้นที่ไวขึ้นด้วยนะอืมตียากตียากนิดนึง อืม ก็คือสามารถตี stun ได้เพราะว่าผมอัพเมฆเมฆไปเลเวลสองก็คือจะลด cooldown การตีอาจจะการไม่แดกกูหรอก เออพวกหนูคะมึงไม่ช่วยทัฟฟี่หน่อยเหรอ ฮัลโหลทัฟฟี่จะตายแล้วนั่นน่ะ เอ้าทัฟฟี่ตายห่าไปละสวยก็ตี แล้วพวกมึงไม่ช่วยทัฟฟี่ล่ะโอ้ยสองตัวนั้นปล่อยไว้ก่อนเอาอีนี่ก่อน เอาอีนี่ก่อนนั่งไว้ซะ อืม เดี๋ยวมึงจะได้นั่งแล้วก็ตายห่าพร้อมกับไอ้ทัฟฟี่ที่นั่งไปละเอาอีช่างสืบยาอย่าแดกยาเกาะ อีเอา ทำไมกูเล็งนักสืบทำไมกูได้ทับสืบทัฟฟี่มาแทนวะ มานี่ อืม เรียกของก่อนมานี่เลยมานั่งอืมมานั่งมานั่งให้สบาย แล้วประตูปิดได้ไงวะกูว่าแล้วไอ้ไอ้นักสืบ นี่ เดี๋ยวกูจับมึงได้นะ เอาหนีขึ้นไปด้านบนคิดจะรอดเหรอปาของ ปาของปามั่วๆเสือกโดน เอ้าโดนจริงๆด้วย คิดคิดว่าจะปามั่วๆนี่ไม่ต้องขอร้องมึงทำแสบเยอะมากอืม ผูก่อน ถ้าฉันคาดเดานะอยู่ตรงนี้ เอาตอนไหนตกเออได้สองตัวมึงมานั่งเลย ส่วนไอ้นี่นี่เรียกเก้าอี้ เอาเรียกเรียกเลย เรียก เอา อ้าวตีได้อยู่เดิมมันไปไหนวะ อ้าวอยู่นี่ เรียกเก้าอี้มาเออ อืมส่วน skill เวลสามนี่มันแค่เพิ่มระยะเวลาการลอยไม่ได้การแว้น อืมจริงๆมันลอยแหละแต่เรียกว่าแว้นดีกว่า เพราะว่ากด skill นี้มันแว้นโคตรไกล ส่วน skill เสกของนี่ก็ดีอยู่แต่ติดตัวไม่ได้อัพเลยอืม ติดตัวนี่ถ้า มีคนปาของใส่เราเขาจะช่วยซานะเหมือน passive ของมิดเฮดอ่ะ อืม ก็ต้องนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย